สวัสดีครับ นี่คือ insight News ศึกความมั่นใจ น้ำตาล ฝ้าย กระโดดข้ามเสลี่ยง ตบกันนัว ประกาศลั่น ต้องเอาเลือดมันมาล้างตีน นางสิงสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้จริงๆสำหรับ น้ำตาลชลิตาส่วนเสน่ห์ และฝ้าย เวลุลีดิษยบุตร ในละครวิญญาณแพศยา ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง แปด อี พี หก ที่เจอหน้ากันทีไร เป็นต้องขุดอดีตมาเยาะเย้ย บลัฟโชว์เหนือชั้นใส่กันตลอด แต่ครั้งนี้ทั้งคู่คงเหลืออดกว่าทุกครั้ง ถึงขั้นกระโดดข้ามซัดกันนัวบนเสลี่ยง ทั้งดึงถึงเหยียบถีบเรียกว่าเตรียมเป็นมีมอีกครั้งได้เลย เพราะยังไม่มีละครเรื่องไหนที่ตัวละครถึงขั้นยืนบนเสลี่ยง และกระโดดข้ามไปตบอีกฝ่ายมาก่อน วันนี้เรามีภาพมาเรียกน้ำย่อยในความสะใจ ก่อนที่จะได้ดูฉากนี้จริงๆ ในละครจะเป็นอย่างไรไปดูกัน เป็นฉากที่เจ้านางเกยุรี ตอง พายุงคำ ฝ้าย สาวงามจากคณะนางรำคณะเดียวกันกับ เอิ้งโหลง น้ำตาล มาถวายตัวเป็นนางสนม กับเจ้าหลวงหน่อฟ้า กิ๊ก โดยสัญญาว่า หากทำให้เจ้าหลวงลืมเอิ้งโหลง และขับออกจากวังได้ เมื่อชูคอได้เป็นนางสนม ยูงคำ ไม่รีรอรีบใส่เสลี่ยง เพื่อไปอวดโอว่า มีศักดิ์เทียบนางสนมอีกคนเหตุให้เอิ้งหลง คิดแค้นไม่พอใจหนัก แถมยุงคำยังพูดจาหมิ่นเอิ้งหลง เลยจัดหนักฟาดตบแบบไม่มีใครยอมใคร เบื้องหลังฉากนี้เป็นซีนอารมณ์ของผู้หญิงสองคน ทั้งน้ำตาลและฝ้าย ที่ต่างไม่ยอมกันสุดๆ ซักซ้อมคิวกันอย่างละเอียด ต่างออกตัวว่าไม่เคยอะไรแบบนี้จึงค่อนข้างเกรง และอีกหนึ่งความเกรงนั่นก็คือ ความสูงของเสลี่ยงที่ทั้งคู่ต้องขึ้นไปยืนแล้วซัดกันนัว ตบกันบนนั้น งานนี้บอกเลยว่ามีเสียววาบ แต่ทั้งฝ้ายและน้ำตาลก็สั่นสู้ เพราะถึงจะกลัวความสูงกัน แต่พอองค์แม่การแสดงลงก็ใส่กันไม่ยั้ง จนลืมความสูงกันไปเลย ซึ่งทั้งฝ้ายและน้ำตาลบอกว่า หนูขอฝากความหวังไว้ที่พี่ๆ ที่แบกเสลี่ยงของพวกหนูนะคะ ฮ่าฮ่า แต่พอถึงตอนถ่ายจริงปุ๊บต่างก็ปรีเข้าไปกระหน่ำตบตามด้วยถีบ กระชากเหมือนคนสติหลุด ยื้อกันไปยื้อกันมา จนแทบจะร่วงจากเสลี่ยง โดยเฉพาะสาวฝ้าย ที่ยั่วให้บาคลั่ง งานนี้คนเบื้องหลังเห็น inner ของทั้งคู่แล้วอึ้ง ไงเมื่อกี้บอกว่าเกรงๆ แต่เอาจริงตบเหมือนเกลียดกันมาก่อน นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น เมื่อยุงคำคู่แค้นเอิ้งหลง ตามมาเอาคืนถึงในวังในขณะที่เอิงหลงกำลังดวงตกแบบนี้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อ ไปตามต่อกันได้ในละคร วิญญาณแพศยา อี พี หก ในวันอังคารที่ สิบหก มกราคม สอ องพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาทางช่อง แปด กดเลข ยี่สิบเจ็ด และสามารถชมย้อนหลังที่แรกที่เดียวที่ True ไอ ดี ผ่าน สาม ช่องทางแอปพลิเคชัน เว็บ และกล่อง True ไอ ดี ที วี ดูฟรีทุกเครือข่าย อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ